สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown versus Raw ปี สองพันสิบ นะครับผม มากันที่นะฮะ แมตช์ที่ต้องบอกว่ามีน้องขอมาก็จริงนะฮะ แล้วปรากฏว่าเป็นขณะเดียวกันที่แมตช์นี้นะฮะ เรียกว่ายังไงดีล่ะ อ่า ขออนุญาตเอาเป็น First Blood เลยแล้วกันนะ ตีกันให้หัวแตกเลยแล้วกันนะครับผม Jeff Hardy ฮะ return กลับมาสู่ aew อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรียกว่า ก็หายหน้าหายตาเป็นนานนะฮะ จากการที่เรียกว่า เรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นแมตช์ที่แบบว่า เรียกว่าหายไปนานนะ หลังจากที่แกบำบัดนะครับผมนะ เจอกับพี่ชายของเขาอย่าง Matt Hardy ฮะ จะเป็นอย่างไรมารอดูกันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะฮะ เกมนี้นะครับผม อย่าลืมฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม เสียงอาจจะไม่ค่อยดังมากยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่อัดคลิปอยู่นี่คือตอนเช้าเลยนะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันฮะ Let's go กันเลย
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาฮะ มากันที่ฮูสตันเท็กซัสฮะ กับ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ออกมาก่อนเลยครับผมนี่ จุดพลุมาแล้ว
The following contest is a first blood match.
แมตช์ นี้
The winner will be the first man to make his opponent bleed. Approaching the ring from Cameron, North Carolina, weighing in at two hundred twenty-five pounds, Jeff Hardy.
สองร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ครับ จากนอร์ทแคโรไลนานะฮะ แมตต์ ไอ้ Jeff Hardy ฮะ <laughs> นี่ฮะ return กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่หายไปนานเพราะบำบัดเรื่องของติดแอลกอฮอล์อย่างหนักนะ สำหรับพี่แมท ไอพี่เจฟของเรานะฮะ นี่ เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่ลาออกจากสมาคม WWE ไปนะครับผม
And his opponent.
From Cameron, North Carolina, weighing in at two hundred thirty-six pounds, Matt Hardy.
ขณะที่พี่ชายของเขาครับ แมตต์ฮาร์ดี้ สองร้อยสามสิบหก ปอนด์ฮะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่อยู่ อี ซี ดับเบิลยู นะฮะ ก็ อี ซี ดับเบิลยู ก็เป็นช่วงปลายๆแล้วแหละนะ ช่วงยุคปี สองพันสิบ นะครับผม นี่ แมตต์ฮาร์ดี้ฮะ นี่ ไปดูแมตต์กับเจฟนี่ ผมไม่มั่นใจนะว่า เรสเซิลเมเนีย ปีนี้หรือเปล่านะ ที่พี่น้องสองคนนี้ตีกันนะฮะ ไม่ปี ไม่ ไม่ยี่สิบสามก็ยี่สิบห้านี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เพราะว่า เรสเซิลเมเนีย นี่คือ เอาตรงๆคือ คือแบบว่า พวกสัญลักษณ์ดาวอะไรพวกนี้นะฮะ ในเมืองของเขานะ ใน เรสเซิลเมเนีย นี้มันก็ดูคล้ายๆกันมากเลยนะ บางทีก็จำปีไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ สำหรับ เรสเซิลเมเนีย ฮะ มา แมตต์ฮาร์ดี้เตะก่อนเลย เหวี่ยงไป จับ บอดี้สแลมลงไปฮะ โดย แมตต์ฮาร์ดี้ มาดูพี่เจฟของเรากันดีกว่าฮะ วันนี้จะเอาชนะพี่ชายของเขาได้หรือเปล่า จับเหวี่ยงไป อ่ะ เทิร์นบัคเคิลฮะ แล้วเข่าลอยสักทีนึงเจฟฮาร์ดี้ เฮ้ย ขันหลังว่ะ โดนแมตต์เตะซะเลย มาเหวี่ยงมา จับเป็นบอดี้สแลมอีกครั้งหนึ่งฮะ เตะหลังสักทีนึง ทุบฮะ อือหือ ภาคนี้นี่ผมคิดว่าตัวเกมอ่ะ มัน มันค่อนข้างเร็วกว่าภาค สองพันสิบเอ็ด นิดนึงนะฮะ ตรงที่แบบว่าเรื่องการจับอะไรพวกนี้นี่คือมันแบบ อุ้ย เฮดบัตสักทีนึงฮะ เจฟ นะ แล้วยังไง แมทบอกไม่มีผลอะไรทั้งนั้นแหละ มานี่ศอกสักทีนึง แล้วแมทโดน ไอ้แมทเตะ แมทเตะเจฟ แล้วจับมาใส่ slingshot ฮะ slingshot ซะเลยนี่ อูเจฟ โอ้ย เอาแล้ว มา พี่ชายเหนือกว่าน้องชายหรือเปล่า โอ้โห ถือว่าบัฟเรสเซิลเมเนียนะฮะ คือต้องบอกว่าเจฟนี่คือเป็นนักมวยปล้ำที่ไม่เคย เรียกว่าแทบจะไม่เคยเอาชนะได้เลยนะในศึกใหญ่นะ เรสเซิลเมเนียนะฮะ จนกระทั่ง เรสเซิลเมเนีย สามสิบสาม นะ ที่ return กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ฮาร์ดี้บอย นั่นแหละ ถือว่าเป็นแมตช์ชัยชนะแมตช์เดียวนะฮะ ใน เรสเซิลเมเนีย ของเจฟฮาร์ดี้นะฮะ มา body slam to dropkick ฮะ อือหือ เป็น scoop slam นะฮะ แล้วยังไง มา มานี่ ตบสักทีนึง โอ้โห เจฟ แล้วจะ elbow elbow เหรอเมื่อกี้ แล้วฟันศอก อ้าว ไม่ล้ม ไม่ล้ม ไม่ล้มเหรอ เตะสักทีนึงเจฟ แมทโดน เอส ที โอ ไปโดย Jeff Hardy ฮะ แล้ว moonsault ลงไป เอาแล้ว leg drop อีกทีนึงฮะ ดูยังไม่ค่อยแบบทำให้หัวแตกมากสักเท่าไหร่นะ อือหือ จริงๆมีอาวุธใช้ได้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าบอทภาคนี้นี่มันจะ มันจะฉลาดขนาดนั้นไหมนะ ต้องมารอดูกันอีกทีนึง มานี่ นี่ถือว่าเป็นการเอาเกมนี้มาลงเครื่องใหม่นะฮะ คือภาพก็คมชัดมากขึ้นกว่านี้นิดนึง นั่นแหละ มาใส่เป็น side effect โอ้ยไม่ใช่ โอ้ย คาบลูกคาบดอก โอ้กระทุ้งมา แมท โดนฮะ โอ้ย single leg lock โอ้ย Boston Crab ฮะ โอ้ย หักขา หักขา แล้ว Matt Hardy บอกไม่ยอม จะแตกตอนไหนไม่รู้เลยนะฮะ แมตช์นี้นะ เพราะว่าอาวุธก็ใช้ไม่ได้นะ แถมมันไม่ได้แบบต่อยอะไรกันรุนแรงสักขนาดนั้นด้วยนะ แล้ว uppercut เลย โอ้โห มา Matt Hardy บอกลากศพขึ้นมา ไอ้น้องชาย มานี่ จับเป็น ดี ดี ที หัวปักพื้นซะเลยนี่ Matt Hardy โอ้โห กลับมาได้เปรียบน้องชายของเขาอีกครั้งหนึ่งอย่าง Jeff Hardy ฮะ มา Brother Nero โดนฮะ อื้อหือ หักหลังไปเลย จริงๆ สองคนนี้นี่ผมเคยทำคลิปเจอกันมา น่าจะสองรอบหรือเปล่านะ รอบแรกนี้น่าจะในส่วนของแมตช์ใน แมตช์ใน No Mercy หรือเปล่านะ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ หรือไม่เคยตีกันวะ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มา Jeff Hardy headbutt อุ้ยตุยตุย ยังไง แยบ แยบ อุ้ย ต่อยให้มันแตก ต่อยให้มันแตก แตกไม่แตก แมทฮาร์ดี้บอกไม่ ไม่ โอ้โห headbutt ไป Jeff Hardy อือหือ เข่าลอยไป แล้วอก lariat ลงไปฮะ แต่รู้สึกว่าเคยทำใน SmackDown หนึ่งหรือสองสักเกมหนึ่งเนี่ยแหละนะฮะ ถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้ให้แล้วกันนะฮะ สำหรับ Jeff Hardy กับทางด้านของ Matt Hardy นะตีกันนะฮะ มา uppercut เอา แมทบอกเริ่มไม่ไหวละ ไอ้น้องชายคนนี้มันอึดเกิน แล้วผลักไปก่อน dropkick ซะเลยนี่ เจฟรู้สึกว่าช่วงปี สองพันสิบ นี้ รู้สึกว่าปีสุดท้ายที่อยู่ WWE น่าจะช่วงปี สองพันเก้า นั่นแหละนะฮะ เพราะว่าตัวเกมนี้ภาค สองพันสิบ นี้ยังมีอยู่นะ แต่ สองพันสิบเอ็ด นี้ไม่มีแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าผมจะไม่ผิดเลยน่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมของแกด้วยแหละนะฮะ สำหรับเจฟ เรื่องพฤติกรรมเมาสุราเนี่ยแหละนะฮะ บทบาทสุดท้ายที่ Jeff Hardy ลงจอก็น่าจะเป็นช่วงแบบไอ้นี่นะฮะ ช่วงที่ชิงแชมป์ World Heavyweight นะฮะ กับ ซี เอ็ม Punk โอ้ย Facebuster ฮะ Power Slam Facebuster แล้ว Swanton Bomb เลยไหม ถีบยันไปก่อน ยันอีกทีนึง เอามา มานี่ ลากศพมาเป็น Twist of Fate ใช่ไหม เอาแล้วยังไง เตะสักทีนึง Spinning Kick ฮะ อือโอ้ย มีเก๊กเก๊กเก๊ก อือแต่นี่จะใส่ finisher มัวแต่เก๊กฮะ Jeff Hardy เราเตะสักทีนึง Matt Hardy ต่อย Matt Hardy เตะ แมตจับใส่เป็นศอกจามหลัง อือหือโอ้ยิ่งปวดหลังอยู่เนาะไอพี่ชาย เตะสักทีนึง มานี่ เวียงมาจับฟันศอก อือ Spinning Leg Drop อือหือ Bulldog อีกทีนึง อ้าว โอ้โห มา จะแตกไม่แตก Jawbreaker ฮะ โดย Matt Hardy แล้วแมทมานี่จับมา โอ้ย หลังฟาดพื้น จับ โอ้ย เป็น forearm ฮะ มา สุ่มกาชาแล้ว Jeff Hardy บอกมา ไม้หน้าสามนี่แหละ แล้วเอา สุ่มมาทิ้ง สุ่มมาทิ้งซะงั้น เออ เจฟ เจฟบอกผมเป็น face ฮะ ช่วงนี้ผมเป็นคนดีฮะ ผมไม่อยากตี ผมไม่อยากเอาไม้หน้าสามตี มา เจ็บ แล้วโดน โดนต่อย เอา เอา เอาต่อย แตกยัง อื้อหือ ยังไม่แตก กรรมการบอก เอ๊ย ยังไม่แตกอีกเหรอครับ มา โอ้โห โดนกระชากหัวฮะ โดย Matt Hardy มา ช่วงนี้ก็สงกรานต์นะฮะ ใครกลับบ้านนะฮะ ใครกลับบ้านหรือว่าเล่นน้ำกันก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะ ก็ใช้ชีวิตแบบมีสตินะช่วงนี้นะฮะ ถึงแม้ว่า เออ เราไม่รู้หรอกฮะว่าเรามีสติก็จริง แต่คนรอบ รอบข้างรอบตัวอาจจะยังไม่มีสติก็ได้นะฮะ โอ้ ช่วงนี้นี่คือต้องระวัง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ แล้ว Facebuster อีกครั้งหนึ่ง Jeff Hardy แล้วได้เวลาปิดบัญชีไหม มา ถีบหยามซะหน่อย ถีบหยามอีกทีนึง มาขอใส่ Twist of Fate มาใส่ Twist เอ้ย เป็น Twist of Fate ฮะ แต่เป็นเวอร์ชัน reverse นะ โอ้โห แล้วได้เวลาจามฮะ ต่อยต่อย แตกยัง โอ้โห ยังไม่แตกอีก หัวแข็งจังวะนะ มันเจ็บ อ้าว มึงสุ่มกาชาแล้วมึงก็ไม่ใช้เนี่ยนะ แล้วยังไงสิ เจฟ มา เออ ไม้ก็อยู่ข้างบน มานี่ ตีซะ พี่ชาย จะจบไม่จบฮะ อ้าว แล้วยังไง จะทำอะไร กระโดด crossbody ลงไป โอ้ย มา แมทบอก โอ้ย น้อง น้องอย่า โอ้ย น้องอย่าทำร้ายพี่เลย น้องอย่าทำร้ายพี่เลยนะ เข้าใจเปล่า มา มานี่ จับ ขึ้น เหวี่ยงมา ตุย ตุย ตุยฮะ อือ เจฟฮาร์ดี้โดนต่อย มา แมทฮาร์ดี้บอกพอแล้ว แค่นี้พอ เอออะ เจฟค่อยๆร่วงฮะ คือถ้าเอาตามความเป็นจริงนี่คือพี่ชาย พี่ชายน้องชายคู่นี้นี่คือความสำเร็จนะฮะ เจฟนี่ก็คือสูงกว่าแมทแน่นอนแหละนะฮะ เพราะว่าเป็นแชมป์โลกถึงสามสมัยด้วยกันนะฮะ ขณะที่แมทนี่คือได้แค่แชมป์โลก อี ซี ดับเบิลยู ในยุคที่แบบคนไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่แล้วนะฮะ มาเจฟฮาร์ดี้กระโดด crossbody ครั้งหนึ่ง ไม่รู้โดนหรือเปล่า แมทเตะสักทีหนึ่ง โอ้ first blood มันนานจังวะ ฮะ โอ้โห คืออยากให้มันเดือดไง แต่ภาคนี้นี่รู้สึกความเดือดมันจะไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่นะ คือมีใช้อาวุธได้อะไรอย่างนี้ก็จริงนะ แต่ว่าความดุเดือดมันค่อนข้างหายไปเยอะนะ ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ความเป็น simulator ด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่านะ ถึงแม้ว่าภาค สองพันสิบเอ็ด จะดูเหมือนภาค สองพันสิบ ก็เถอะนะฮะ แต่ว่าคืออะไรหลายๆมา ถ้า Twist of Fate แตกเลย โอ้โห Whisper in the Wind แตกเลยฮะ เจฟฮาร์ดี้ โอ้โห โอ้ยังดีฮะ ยังดีที่ว่าใส่ท่าแล้วมันแตกนะฮะ โอ้โห Here is the winner
Here's your winner.
Jeff Hardy โอ้ผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ เจฟฮาร์ดี้นั่นเอง โอ้โห นี่พี่เจฟของเราสะใจฮะ เน่ทำพี่แตกโว้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม WWE SmackDown versus Raw ครับปี สองพันสิบ นะฮะ ใครอยากดูแมตช์ไหนเพิ่มเติมนะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอลุ้นกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะฮะ